ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูจ๋านะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะลูก เรามาดู ในรายวิชาวิทยาการคำนวณของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3นะคะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ 14 เลยลูก มันต่อจากแบบฝึกที่เราทำไปในหน้าที่ 13 เนาะ เขาบอกว่าให้เราเขียนผังงานนะคะ ในการทำไข่เจียวนะคะลูก ที่เราเขียนไปแล้วนะคะ ที่เราเขียนขั้นตอนการทำไข่เจียวลงไปแล้ว ทีนี้หน้าที่ 14 บอกว่าให้เราเขียนผังงานนะคะ เด็กๆดูตามครูจ๋าได้เลยลูก 1เริ่มต้น 2นะคะ ตอกไข่ใส่ถ้วย 3ปรุงรส 4ตีไข่ 5เปิดเตาแก๊ส 6ใส่น้ำมัน 7เจียวไข่จนสุก แล้วก็จบการทำงานนะคะ เราก็จะเขียนผังงานได้ดังนี้เลย เด็กๆบันทึกลงไปเลยลูก ถ้าหากเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายรูปส่งงานในกลุ่มไลน์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ